สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็มา แนะนำนะครับ แนะนำให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ในการ ติดตั้งนะครับ ตามหัวข้อคลิปนะครับ ติดตั้ง library นะครับของชุดกลอง BFD3 นะครับ คือ ที่ผมต้องทำอีกรอบนี่คือเพราะอะไรนะครับ คือทางพี่น้องนะครับ หลายท่านนะครับ จะงงกันมากนะครับ เวลาติดตั้ง library ของ ชุดกลอง BFD3 นะครับว่า ในการที่เราจะติดตั้งลงไปเนี่ย เราจะใช้งานแบบไหนนะครับ ถึงจะติดตั้งที่ ถูกวิธีนะครับ ถูกวิธีดีกว่า ทีนี้ พี่น้องทุกท่านนะครับ บางครั้งที่ผมทำคลิป ตั้งแต่คราวที่แล้วให้นะครับ คือมันจะผิดพลาดตรงที่ว่า เข้าไปคลิกตรงที่เขาเรียกว่าตรงอัปเดตนะครับ อัปเดตไฟล์ของเขานะครับ ตรงอัปเดตตรงนั้น มันเป็นความผิดพลาดของผมด้วยนะครับ ที่ผมแนะนำให้พี่น้องทุกท่านนะครับติดตั้งกันแบบนั้นนะครับ คือมันเป็นไฟล์อัปเดตเฉยนะครับ ที่จริงไม่ต้องอัปเดตก็ได้นะครับ ติดตั้งไฟล์ ของ BFD3 ตัวนี้ไปเลยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ในการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับวันนี้ผมจะ แนะนำในการติดตั้ง แล้วผมจะไม่ลองให้ดูนะครับ ผมจะไม่ลองนะครับ เพราะว่าคลิปที่ผมทำไปก็ลองให้ดูแล้วนะครับ ผม ก็เชื่อว่าถ้าพี่น้องทุกท่านติดตั้งถูกวิธีนะครับ ยังไงก็ เล่นได้แบบไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผม double click ให้ดูนะครับ ด้านหลังผมนี่นะครับ เนี่ย ตรงคอตรง library นี่ นะครับ ถ้าพี่น้องทุกท่านนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์มาเสร็จนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์มาเสร็จ ให้คลิกตัวไหนนะครับ ไม่ต้องคลิกตรงตัว library ตรงตัวอัปเดตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับ ด้านหลังผมเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องมาคลิกตามเมาส์ผมเนี่ยไม่ต้องคลิกนะครับ ให้มาตรง my disk ตรงนี้นะครับ double click เข้าไปนะครับ เขาจะ แล้วก็ open ไปนะครับ พอขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ย double click เข้าไปนะครับ เจอแบบนี้นะครับ เจอแบบนี้ ก่อนที่เราจะ ติดตั้งไฟล์ไว้ ผมไม่แนะนำให้ติดตั้งไว้ในไดรฟ์ C นะครับ ผมแนะนำให้ท่านติดตั้งไว้ในไดรฟ์ D ไดรฟ์สำรองของท่านนะครับ ที่ท่านเก็บไว้นะครับ ทีนี้ double click เข้าไปนะครับ หรือจะ run admin ก็ได้ครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ double click ลอง double click เข้าไปนะครับ พอเขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยเราให้คลิก next ไปนะครับ next ไป แล้วกดI agree เนี่ย next ไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย choice ตรงนี้นะครับ choice ตรงนี้เขาบอกว่าเราจะเก็บlibrary ตรงนี้นะครับ ไว้ที่ไหนนะครับ หน้าที่นี้เนี่ยผมกำหนดไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยตรง BFD เนี่ยนะครับโทษทีนะครับ BFD 3 ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้เขียน เลข 3 ติดไว้นะครับ BFD เฉยๆนะครับ ผมก็จะ คลิก install ไปนะครับ install แบบนี้นะครับ เขา โทษทีนะครับ ผมไม่ได้คลิก browse เดี๋ยวผม browse หาก่อนนะครับ browse หา ได E ของผมนะครับ browse หาได E ของผม แล้วผมจะไปที่ BFD ตรงนี้แล้วผมคลิกโอเคนะครับเนี่ยผมจะแบบนี้นะครับ แล้วกด install ไปนะครับ ให้ท่านดูนะครับเนี่ย ไฟล์ของเขาที่เขาจะติดตั้งนะครับ กด install ไปแบบนี้นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ เขาจะติดตั้งแบบนี้นะครับเนี่ยเขาจะติดตั้งแบบนี้ ติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาก็ประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ประมาณนี้ก็ เสร็จ แล้วให้พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับ เข้าไปโหลดนะครับ เข้าไปโหลด library ของเขามาใช้ได้เลยนะครับ โหลดยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่ผมทำให้คราวที่แล้วนะครับ โหลดเข้ามายังไงนะครับ ผมจะแปะไว้ให้นะครับณ ตอนนี้นะครับก็รอไปนะครับ ก็รอไปรอให้เขาจนเสร็จนะครับ แต่ว่า ผมจะ ไม่รอนะครับ ผมจะปิดไปก่อนเพราะว่าผมติดตั้งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วณที่นี้สมมุติว่ามันเสร็จแล้วนะครับเขาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มันจะขึ้นคำว่า finish นะครับ เรากด finish ไปก็จบนะครับ จบเป็นการติดตั้ง library นะครับ BFD3 แบบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ในการโหลด library ขึ้นมาโหลดยังไงเดี๋ยวผมจะนำคลิปไปแปะไว้ให้ นะครับ แปะไว้ให้ข้างบนนี้นะครับ ให้พี่น้องทุกท่านเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เวลาติดตั้ง library ก็ให้ดูคลิปนี้จนจบ นะครับ แบบนี้แล้วก็ในการที่เราจะเรียก library เขามาใช้งานเรียกยังไง ให้เข้าไปดูคลิปที่ผมแปะไว้นะครับ วันนี้ก็ มีเทคนิคนะครับที่ดีๆมาฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ได้ไปใช้กันแบบเต็มๆนะครับ แบบเต็มรูปแบบนะครับ ฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เวลาผมมีปลั๊กอินหรือชุดกลองไม่ว่าจะเป็น ความรู้ดีใหม่นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ มามอบให้พี่น้องทุกท่านได้ไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับ แล้วก็จะมี พี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็บอกว่าในการใช้เราจะแปลงไฟล์ ของอิเล็กโทรนนะครับ เป็น XAMPP นะครับ ท่านบอกว่า XAMPP เนี่ยผมได้ซื้อมาครับอาจารย์ แต่ผมอยากจะนำไปใช้ กับ อิเล็กโทรนอีกเครื่องหนึ่งได้ไหมมันก็ทำได้นะครับทำได้แต่ว่าผมไม่มี ตัวอิเล็กโทรนให้ลองให้ดูนะครับ ผมไม่มีนะครับ แต่ว่าเราสามารถแปลงไฟล์เนี่ยตัวนี้เนี่ย เอาไปใส่เครื่องหนึ่งได้นะครับ ได้เดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปให้นะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำนะครับ ให้พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านได้ไปทำกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผม ขวัญชัยซาวด์นะครับยังไงต้องขอจากลาพี่น้องและ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ